อาจารย์เป็นไร อ๋อมดเข้าไปแล้วครับ ใช่เลยครับมดเล็กเยอะโอ้โห นี่ครับเราก็อยู่แบบพอเพียงนะครับพอดีพออยู่พอกินครับ เราหากันแบบพออยู่พอกิน
พอกินนะแต่ไม่พอใช้
พออยู่พอเพียง <laughs> พออยู่พอเพียงนะครับ นี่ครับตูมลงมาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตูมมาเลยครับ ตูมมาเลยครับนี่ สวยงามมากอาจารย์ทอดสร้อย โอ้โหไม่ต้องพูดกัน หมดแล้วครับอาจารย์ก็เลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื้อยลงมาแล้ว นี่ครับ ท่านผู้ชม